กระบะคันกับคนขับคนพร้อมกับพักคุย มีรถคันหนึ่งครับเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้ ผมถ่ายรูปไว้แล้ว ถ่ายรูปรถถ่ายรูปไว้แล้ว ก็เลย เรียกฝ่ายข่าวกับสื่อจังหวัดมา ตามหาคืนนั้นเลย พอตามคืนนั้นเสร็จก็ปรากฏว่ามัน ก็รับสารภาพว่าจะมารับพวกก่อเหตุ ปรากฏว่ามัน เข้าไปอยู่ข้างใน สร้าง กระต๊อบอยู่เป็นโพรง มีก็มีแม้กระทั่งเวท มีโต๊ะ ยกน้ำหนัก อยู่ในนี้เลยแบบนี้เลย มันจะมีรูเข้าออกนิดเดียว ตอนเราเข้าไปเนี่ยเราใช้หมาเข้า จับสัญญาณได้แล้วเรา สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับวันนี้ทีมงานของเรา มาร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษ มาพิสูจน์ทราบ แหล่งซุกซ่อนแหล่งที่สงสัยว่าจะเป็นแหล่งซุกซ่อนของกลุ่มผู้ก่อเหตุ ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้ยังมีสถานการณ์ ก่อเหตุของ กลุ่มคนร้ายอยู่นะครับวันนี้ใช้กำลังประมาณ ห้าสิบนายนะครับ มีการกระจายกำลังโอบล้อมพื้นที่ นะครับ ท้ายนี้ อยากจะนำเรียน ข้อห่วงใยอีก เช่นเดิมนะครับก็คือภัย ที่มาจากออนไลน์นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ยังมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่ออยู่นะครับโดยเฉพาะ กลวิธีของคนร้าย ที่อ้างตัวเป็นเจ้าที่ของรัฐนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับ อ้างว่า เป็นเจ้าที่ตำรวจ นะครับโทรมาจาก สถานีตำรวจภูธรทางด้านภาคเหนือนะครับไกลมากนะครับทั้งที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนปัตตานี ไม่มีทางที่จะไปเปิดบัญชีผิดกฎหมายที่ จังหวัดน่านนะครับ ก็หว่านล้อมว่าต้องไปแสดงตัวที่จังหวัดน่าน ถ้าไม่ไปก็ขอให้โอนเงิน ไปให้ตรวจสอบนะครับ ผู้เสียหายก็ยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้เนื่องจากว่าเขาเป็นคนปัตตานี ไม่เคยเดินทางไป จังหวัดน่านเลย ก็มีการยื้อกันไปยื้อกันมานะครับ ด้วยความกลัว ผู้เสียหายท่านนั้นก็เลยยอมโอนเงินในบัญชีนะครับ ซึ่งมีเงินอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท และทางโน้นก็อ้างว่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบ ใช้เวลาประมาณห้านาที ก็ตรวจสอบเสร็จสิ้นก็โทรบอกว่า บริสุทธิ์เงินถูกต้องตามกฎหมายให้สบายใจได้ ผู้เสียหายท่านก็สบายใจท่านก็กลับไปบ้านนะครับ หลังจากนั้นก็ เช็คเงินในบัญชี ปรากฏว่า เงินในบัญชีไม่กลับมาแม้แต่บาทเดียว แต่เงินที่โอนไป สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนั้น หายเกลี้ยงนะครับไม่กลับมา แล้วก็มาปรึกษาทางเจ้าที่ตำรวจ ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าถูกมิจฉาชีพหลอกลวงไปแล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่พูดคุยกับบุคคลแปลกหน้าซึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครองเจ้าที่ฝ่ายป้องกันปราบปรามยาเสพติดหรือเจ้าที่หน่วยฟอกเงินนะครับ นั่นมิจฉาชีพ เพราะหน่วยงานเหล่านี้ ไม่มีนโยบายที่จะให้พี่น้องประชาชน ดำเนินการตรวจสอบเงิน หรือธุรกรรมธุรกรรมทางการเงินทางออนไลน์แต่อย่างใดนะครับพี่น้องต้องรู้เท่าทันก็แชร์ไปนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ